สวัสดีครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนก็ ว่างครับ ก็จะชวนกันมาเช็ครถดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีพวก เติมน้ำหล่อเย็นครับ น้ำปัดน้ำฝนแบตเตอรี่อะไรพวกนี้แหละครับ ดูนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ครถกันนะครับ นี่ยาริสเช็คแล้วไม่มีอะไรครับ ปกติ มาเช็คนาวาร่าครับ พอเปิดมาปุ๊บ นู่นเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฝาน้ำปัดน้ำฝนมันเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำแล้วก็ปิดครับ อันนี้เป็น ถังหม้อน้ำสำรองนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำเช่นกันครับ แบตเตอรี่ น้ำมันเบรก น้ำมัน power นะครับ แบตเตอรี่เราก็ดูจากตาแมวนะครับ อันนี้แปลว่ายังมีไฟอยู่นะครับ ก็โอเคครับ สายรัดท่ออ่อนตรงนี้รู้สึกจะ เยิ้มนิดนึงนะครับ
Oh no!
อันนั้น กรองอากาศ นู่นเทอร์โบนะครับ โอเคครับ